ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍຊິພາຊົມບັນຍາກາດການຫາຢູ່ຫາກິນ ວ່າຊິເປັນແບບໃດ ບັນຍາກາດຍາມແລງ ຂອງໄທບ້ານນາສະໂນ ຫາຢູ່ຫາກິນ ກິນແບບສົດໆເລີຍ ຄົນໃດທີ່ບໍ່ກິນດິບກໍຂໍອະນຸຍາດແດ່ເດີ້ ໄປຮັບຊົມກັນເລີຍຂອງວິຖີຊີວິດການກິນປາດິບຂອງໄທບ້ານນາສະໂນ.
ปากจนบิดปู้ง่ายบ่ได้แล้ว
โอเค
นักเว้ยโอ้บ่เหียบ่ได้เต้นไปได้
เก็บเก็บ
กัดแล้วเลย กัดเลยเลย
คัดมาสิคัดลงมาตัวใช่ว่าเขาเขารวยดูดน้องอะไรบ่สิเผ็ด
เขากำลัง
เออเขากอง อืม น้องตอนแรกว่าเขากองเว้ยก่อน
อืม
นั่นแหละน้องลงน้องตัวเทิงแล้วน้องตัวหลุมเว้ยตัวเทิงเลยเนาะอย่าลงไปแช่หน้านะมอเลยโอ้ยปีงเลย
ข้าวที่จะบริษัทลง
โอ้ยเรากองเลยเลยกลายไปชื่อไหนกองเลยเนาะ
ผักไง
อืม
เอาคันนี้เลยได้
เออ
ไปทางไหน
ไปนะ
เขามาเก็บเขาเสียสิ
อืมไม่ได้เสาะเลย
ถ้าเป็นหน้าแล้วจะกินหมูมันมัน เออกินไปเลย คันตะเขากินก็โต
ปั้นเลยเขาตัวนี้
กินทางขีมเลยป่าน
กินเป็นขี้มัดป่าน
เออ
อันนี้ปลาฉีกอันเลย
มามาลงมามังม่วงนี่ก็เออมังม่วงอันนะมาพักโรดฮะ
เด้หมวง เออพอกระโดดแล้วมั้ง
อืม ธรรมดา
กินปลาซิวเลย
จะอะไรไปชี้ที่
ทางนี้
มันหึ้นได้
มันหึนเลยได้
เบิดแต่ชอบขับเนี่ย
อืม นั่น ใช่หรอ
เบิ่ง อืมมันเป็นกระแมนได้แก่พง
อืม
โอ้ย เหนื่อยเลย
เพื่อนมีแล้วนี่ ไปครบ
อืม
ขาวขาว
โอ้
อืม สวย ทำบัตรมั้ง
ของสดๆครับแล้ว เตะปากอยู่กาบกาบเว้ย นี่เขา
อืมเยอะได้นะคนนี่เขา
เขาว่านี่ไปซื้อเมื่อไร
อืม
โอ้แล้วขึ้นแล้วเลยได้
แล้วก็แล้วแล้วจัง ได้ก็ถือว่าได้เด้อเนาะ ได้ก็ถือว่าเหยียบกด เออมันโคมทำให้เหรอ โคมไม่ได้ทงนะ
อืมดู
นี่หลักการนี่หกหลักการ
อืมเถอะ เถอะ มองให้มันอึดได้ มันซ่องหน่วงกู
อืมเพิ่นจะได้
ดอก
แม่มองมองมันค่อยๆมา
บ่นะบ่บ่สม
บ้างเหมือนนั้นขนมหวานเลย
เอาเอาหมัวขั้นหัวแล้วเนี่ย
อืมงั้นก็ได้เบิ่งเห็นอยู่
อืม
จมเรื่องอะเนาะ
ไปเลย
อืม
แนวคือเห็น
หมัวมันมากรุ่นก่อนได้นี่ รุ่นน้ำลังได้ตัวหน่อย ขักเรียกหมัวมักเทมันสม
มวยซูนนะผสม
เออหมวซูน พักอันนี้สมแห้งกว่า
มองหลังผมก็ชอบอย่างนั้นเนาะ
มันก็ชอบว่ามีเนาะ อืมมันก็ชอบ
เด้อเขานี่เด้อเขา เอามือสังหาร คือหน้าไม่ได้ปังมาตัวบุกใหญ่
มันมากินบ้าง
ไผ
อืม
คือบ่มีนะ ต้องมามีบ่
มีต้องมาสิฮะโต๊ะ
เป็นพูดไง
อืม
ที่เฮามาบ่ถึกต้องมาเถอะเนาะ
อืมก็ว่าผู้หนึ่งได้ตัวหนึ่งผู้หนึ่งได้ตัวหนึ่งเลยเว้ย ก็เก็บไปได้น้ำกัน
เมื่อฮอดเพื่อเขาบ่มีเพื่อก็กินข้าวโคตรที่
เอาบ่ได้กินเลยเมียบ่เฮ็ด
มาพูดอย่างว่าไอ้ช้างบ่บอก มันยังเขาเฮาไปบุญเนาะกินข้าวไม่ใช่ แต่แต่แต่พี่อะว่ะ เงาเหรอให้มัน
บ่ได้กินเลย
กินข้าวบ่พอฮะ อันไหนมาครับ กินน้ำเบียมก็แล้วแล้วเนาะ
นอนเลยเนาะ
บ่ได้เมื่อกินนะ
กินเขาเลยให้เขาหมด
เขาติดเนี่ย
ได้บ่ วัวมันหักได้ปลาเพียกระดาแม่เถอะ มันเป็นมันนะ
คอยกัดเอาน้ำส้มมันก่อน
เอาละเป็นยังป้าสดอยู่แหละ มันจะขึ้นได้ไหม
อืม
มันจะขึ้นได้ป้าสด มันนะป้าเขาเลี้ยง ป้าเลี้ยงเขายังกิน
อืม
เตาฮัดน่าจะใช่ไหม ปลาน้องได้ละ
เออ วัวกินอันนี้มันแสบ
บ่เห็นเขามันเนาะ
บอกเขาไอ้เขา
ลูกเช้าจะมาไปหาหรือบ่
อ๋อ
นะ
บอกว่า
อันนั้นมาไหนเว้ย
เนาะ
เงาะ
เนี่ย มันครบหน่อยฮะ
เงาะ
อืม
วัวอะไร
อืม
นี่เอา
อืม หักเลยคุณเนาะ ผมมันลำหักเออ
ผมบอกลงลงมา ทัน ทันทันกับยามันนี่มันจะกินแสบเลยมัน
อืม
อย่าสนใจเลย
มันอุ่นท้องเลยยัง
อืม
อิ่มทองก่อนเนาะ
อืม คือเมื่อก็หิวหน่อยจะห้องนอนเลย
ใครแล้วเห่าบ่ได้แล้วกันบ่กินก็เขายังไม่เขาก็เทปแต่ว่า เขาก็หุงเขาแล้วเห่าครับ
อืม
แต่ก็บุกท้องแล้วเนาะ
เขาขึ้นหินปลากับ
เห็นบ่
มันขึ้น
มันบ่หาวตะคืนนี่ป้ายังวะ
เอาบน มันขึ้นมันก็ลงดินครับขึ้น
อืม คืนนี้มาหาวหรือเปล่า อืมหาวไปมัน
พวกนั้นมาทั้งอ่ะ
ไผ
พวกนั้น เพื่อนแห่งกับ เคย เคยไปชีบ่บ่
มีใครเพียงบ่
มาทั้งว่ากันแล้วมั่งบ่
ไปหา
มาเร็วเลยสิเอ้าว่ะไม่ได้ไปสัตว์
หัวพี่ กินมาลดปลาเปลี่ยนนี่ก็ได้
อืมมา
มันแพงมันยัง
เออจะมาสู่กับลงเท่อยู่นะ อยู่เที่ยงแขวนบ่
อืมกลับไปไปเลย
กับมือเท่าไหร่
เอาซอกซอกเก็ตน้อย
มาไปกัน
ไปใช้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กลับไปใช่ไหม
กินมันจะเขา
กลับไปเที่ยวกันเมื่อกี้
เที่ยงไปเที่ยงไปอู้
อืม ป้า ขักมาเถอะเนาะ อืมกินแบบนั้นมันขักๆเลย อืมหมอนปลา หัวนอกคนเนาะ เห็นลอยเลยหอยเนาะ
ไปหาเนี่ยเนาะ
อืม
คือดินจะจอยอยู่
อืม เขาไว้กินเขาไว้ มันคำเลยแล้วเป็นถอนที่เด็ดไหลเนาะ
เอาชอบไว้ชอบไว้กิน
เออ
โอ้ คืนนี้จะชวนยังข้าเมาเหล้าอยู่
ว่าไม่อืดเนี่ยไปชวนเขาเทนะนะว่า
เอาเตะกี่ไปยังก็คือ ตามเลยว่ามัน
บ่แม่เขาคืองอพายเหรอของเนี่ยมันยังนั่ง กินหัวอยู่ อืม เราเออพี่ใครว่าเขาไปกินเหล้ากดมากไม่ได้อยู่